หมู่บ้านไร้เงา ลมหนาวจากฮอกไกโด พัดแรงในคืนพระจันทร์แดง คู่รักนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น เคนตะและมิกิ ขับรถหลงเข้ามาในถนนลูกรัง ก่อนจะพบหมู่บ้านเล็กๆ ที่แผนที่ไม่มีระบุ บ้านไม้โบราณ เรียงรายเงียบสงัด แต่ประตูทุกบานกลับเปิดอ้าเหมือนรอแขกมานาน ทั้งสองก้าวลงจากรถ มองรอบๆด้วยความประหลาดใจ เงียบเกินไป มิกิพึมพำ เสียงเธอสั่นไหว แสงจากโคมกระดาษหน้าบ้านหลังหนึ่ง สะท้อนร่างของพวกเขา แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งคู่ตัวชา คือร่างกายนั้นไม่มีเงาเลยแม้แต่น้อย ทันใดนั้น เสียงกลงไทโกก ดังขึ้นอย่างช้าๆ ทุ้มสะท้อนในอก ดุม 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 จากลานกว้างกลางหมู่บ้าน เคนตะกับมิกิตัดสินใจเดินตามไป และสิ่งที่เห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ร่างผู้คนจำนวนมากกำลังทยอยออกมาจากบ้านหลังต่างๆ เสื้อผ้าโบราณเก่าเปื่อย ร่างซีดเหมือนกระดาษไร้สีสัน ที่น่าขนลุกกว่าคือ ทุกคนไม่มีใบหน้า ขบวนศพเงียบงันยืนเรียงรายรอบทั้งสอง มือซีดขาวค่อยๆชูขึ้นพร้อมกัน เสียงทุ้มต่ำดังซ้อนทับเป็นหนึ่งเดียว เจ้าสองคน เงาของเรา มิกิกรีดร้อง เคนตะคว้ามือเธอแล้วหันวิ่งกลับทางเดิม แต่ทุกเส้นทางที่ผ่านกลับวกวนกลับมาที่ลานหมู่บ้านอีกครั้ง เหมือนพวกเขาถูกขังอยู่ในวงกตที่มีแต่บ้านไร้ผู้คน แต่เต็มไปด้วยร่างไร้หน้า เสียงกลงดังเร็วขึ้น ดุม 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 จนเหมือนหัวใจถูกเร่งตาม ทั้งสองหอบหายใจหนัก มองหาทางรอด แต่ทันใดนั้น มิกิหยุดกึก เธอมองไปที่หน้าต่างบ้านหลังหนึ่ง ดวงตาเบิกกว้าง เคนตา ดูสิ ในกระจกหน้าต่างเก่าแตก พวกเขาเห็นภาพสะท้อนตัวเอง แต่ไม่ใช่เคนตะกับมิกิในตอนนี้ ร่างซีดขาว ดวงตาว่างเปล่า และไม่มีเงา เสียงกลงหยุดลงกระทันหัน เงียบสนิททั้งหมู่บ้าน ร่างไร้หน้าทั้งหมด พร้อมใจก้มศีรษะเหมือนต้อนรับใครบางคนที่เพิ่งมาถึง เคนตะกับมิกิ หันกลับไปช้าๆ และสิ่งที่พวกเขาเห็นคือ ภาพที่ไม่มีใครอยากเชื่อว่ามีอยู่จริง